สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกตามมา ดูอะไรครับ เมื่อคืนนี้ฮะ เจ้ามิกิ เห่าใหญ่เลย คือ หมาที่บ้าน มาข้างๆบ้านผมก็เอ๊ะ หรือว่าวันนี้มีพ่อใหญ่มาหาเราอีกแล้ว ผมก็เลยตอนเช้าก็เดินมาดูร่องรอย ปรากฏจริงๆครับ นี่พ่อใหญ่ เดินเท้ามาจากเขาใหญ่ ตรงอ่างวังบอนนะครับ มาเห็นสภาพแล้วโอ้มาเหยียบหญ้ารอยย่ำของ เท้าพ่อใหญ่มาหาเราที่นี่อีกแล้ว ก็เลยมานั่งนึกว่า ท่านคงจะมาให้โชคให้ลาภเราอีก ผมก็ให้ท่านผู้ชมเห็นว่านี่คือหลักฐาน รอยเท้าพ่อใหญ่ ที่อ่างวังบอนมาหาเราอีกแล้ว ก็แสดงว่านำโชคนำราบนำสิ่งดีๆมาให้เรา ผมก็เลย ยังคิดอยู่ว่ากำลังจะหา อาหารที่ท่านชอบไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรืออ้อยเนี่ย แล้วต้นนี้เป็นต้นกระท้อนฮะ กระท้อนที่เคยมาแล้วก็มา ทานลูกกระท้อนลูกหนึ่งผมเห็นว่ามีจริงไหมกระท้อน ก็ปรากฏผมเดินมาตรงนี้เจอกระท้อนครับท่านชมครับ เนี่ยลูกกระท้อน นี่ไงนี่ครับ โอ้โหท่านมาหาเราแล้วครับนี่รอยเท้าท่านหลังจากนั้น แค่มาปรากฏกายนิดเดียวท่านก็เดินทางกลับ ไปที่เขาใหญ่เช่นเดิมครับท่านผู้ชมครับนี่คือ รายการตำนานทันโลกครับ